หากวันหนึ่งไม่มีใครเป็นเพื่อนคุณ หากวันหนึ่งไม่มีเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่จริงใจกับคุณ แต่เพื่อนอีกคนหนึ่งกลับจริงใจกับคุณ คุณจะเลือกเพื่อนคนไหนที่จริงใจกับคุณ คุณก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ครบถ้วน ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกเพื่อนคนนั้น แต่เพื่อนคนนั้นดันช่วยเหลือเราทุกอย่าง แต่อย่าลืมนะว่าเพื่อนคนแรกที่อกตัญญูกับคุณ คุณก็ควรที่จะคิด เพราะการที่จะคบใครหลายๆคนนั้นมันก็ต้องคบด้วยความจริงใจ เพราะถ้าเขาไม่ซื่อสัตย์กับเรา เขาอาจจะตัดคุณออกจากการเป็นเพื่อนเลยก็ได้นะคุณโยม ฝากไว้ให้คิดเด้อเจริญพร